ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PWFCH เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมาดูของสวมใส่ของผมเองนะครับผมแล้วก็แนวทางการทำของนะ patch ปัจจุบันก่อนที่เราจะเข้า patch ร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะ ที่มี spoil เข้ามาว่าเอ้ย patch ร้อยแปดสิบจะเข้าในเดือนนี้ถูกต้องไหมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราต้องทำของประมาณไหน หรือว่าตอนนี้ของอะไรถูกบ้างควรจะทำของเซตไหนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอ่าเจ้าตัว codex เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ ที่พี่ถามกันมาเยอะมากว่าทำประมาณไหน ถึงจะได้พลังประมาณนี้ใช่ไหมผมพลังสี่แสนกว่า โดยที่ของผมอ่าค่อนข้างจะน้อยถูกต้องไหมครับ ของผมค่อนข้างจะน้อยเนาะก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe วิดีโอดีไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมในทุกวันนะครับ ทุกคลิปวิดีโอเลยนะฮะเอาล่ะก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ขอฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยนะครับผมทุกคลิปวิดีโอนะครับ แค่พี่ๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ทุกวิดีโอที่เป็น Cabal M นะครับผมผมจะแจก หมื่น Force Gem ทุกคลิปหนึ่งรางวัลนะครับผมโดยเอาชื่อที่พี่ๆเมนต์แล้วก็กดไลค์นะครับ ไปหมุนวงล้อนั่นเองนะครับผมอย่างที่พี่ๆรู้กันนะครับผมโดยส่วนตัวผมผมได้มีทำคลิปแนะนำของสวมใส่ในราคา สองแสน Force Gem ไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วเนาะหรือแสนห้าเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะเลขชัวร์ๆไม่ได้ แต่ผมเคยทำไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นคลิปวิดีโอเก่าแล้วนะครับ จึงอยากจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันสองในคลิปวิดีโอนี้ โดยงบนะครับผมตั้งคร่าวๆไว้ที่ประมาณนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น Force Gem นะครับผมน่าจะพอดีกับพี่ๆทุกท่านนะครับ อาจจะไม่ได้เท่ากับในคลิป หรือในตัวละครผมณปัจจุบันนะ โดยณตอนนี้นะครับของได้เปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว ที่เห็นประดับแน่นๆไม่ใช่อะไรครับ ของเช่าเจ็ดวันครับผม ถ้าตัดของเช่าเจ็ดวันออกใช่ไหมครับ ผมก็แทบจะไม่มีอะไรเลยในตัวนะครับ เรียกว่าของจะมีแค่นี้ นี่ นี่ของในตัวผมจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้คือของที่ผมมีณปัจจุบันนั่นเองนะครับ พลังผมจะอยู่ที่ สี่แสนสอง สี่แสนสาม ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สี่แสนสามหมื่น นั่นเองนะฮะ อ่ะ เรามาดูก่อนดีกว่าครับว่าของสวมใส่ณปัจจุบันควรจะเล่นเป็นของชิ้นอะไรนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าหัวยังควรจะต้องเล่นเป็นซิกอยู่นะครับ ควรหัวควรจะเล่นเป็นซิกอยู่นะครับผม ส่วนเสื้อถ้าพี่ๆงบไม่เยอะจริงๆ ผมแนะนำว่าให้เลื่อนไปเล่นพาราเดียมจะดีกว่านะครับ ผมเล่นรูตันหรือหนึ่งรูก็ได้นะครับ เอ็ม เจ็ด นะครับ รองเท้าให้ไปเล่นพาราเดียม เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาแล้วนับของคร่าวๆกันนะครับ ส่วนมือแนะนำให้เป็นซิกเหมือนเดิม หรือถ้ามีงบจริงๆไปพาราเดียมก็ได้ เพราะต้องเจาะสามรูอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใส่ Magic Attack หมดเลย ส่วนโอบตัวนี้ผมยังแนะนำว่าให้ใส่เป็นมิสทิลอยู่นะครับ ใส่โอบหรือคริสตัลดีกว่ากัน อันนี้มันมีหลายสำนักมากนะครับผม ถ้าพี่ๆใส่โอบพี่ๆจะแรงมาก อ่ะใช้คำว่าแรงเลย แต่ข้อเสียคือพี่ๆจะ attack rate น้อย โอกาสที่ตีแล้วติดบล็อกสูงมากๆ ซึ่งการติดบล็อกเป็นอะไรที่คือตี damage ศูนย์เลยก็คือตีมิดนั่นแหละ ผมจึงมองว่าคริสตัลมีประโยชน์มากกว่าในอนาคตนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดันตัว attack rate เยอะ ใครสำหรับใครสมุดไม่แน่น ใช้คริสตัลอาจจะง่ายกว่านะครับผม ส่วนปักคุมก็ใช้เป็นเสก อันนี้ก็ได้ครับซิกค่อนข้างจะถูกเนาะ หรือถ้ามีงบหน่อยก็ขึ้นเป็นมิสทิลได้นะครับ ส่วนกำไลตัวนี้ใช้เป็นกำไลเซียนาไปเลยครับ กำไลเซียนาราคาถูกเยอะมากดีๆนะครับ ตอนนี้มีหาดูได้ง่าย พี่ๆก็ refresh ตลาดบ่อยๆนะครับ ส่วนหูใส่เป็นแวมเจ็ดข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นหู def ห้าข้างหนึ่งก็ได้ หรือใส่แวมเจ็ดสองข้างก็ไม่ผิดครับ แล้วก็ใส่ resist สามนะครับผม ส่วนประดับพวกนี้ก็ตอนนี้ถูกลงเยอะแล้วแหละ ยกเว้น charm นะครับ charm ยังราคาขึ้นอยู่ ราคาแรงอยู่นะ มอไซค์ก็ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ แนะนำว่าเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดีกว่านะช่วงนี้นะครับผม อ่ะ เราพาไปดูของตลาดกันก่อนดีกว่าครับว่าควรจะทำอะไรก่อนนะครับ สิ่งแรกครับ ผมอยากให้พี่ๆโฟกัสไปที่อาวุธก่อนนะครับผม อาวุธผมแนะนำเป็นคริสตัลเพราะคริสตัลราคาค่อนข้างจะถูกมากนะครับ คริสตัลมิทิลโดยปัจจุบันนะครับผม ราคาไม่ได้แรงเหมือนสมัยก่อนแล้ว โดยราคานะครับคริสตัลที่บวกหนึ่งนะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับ อันนี้คือถามว่ามันแย่กว่าพาราเดียมไหมมันแย่กว่าครับ ต่างกันเยอะมากนะ ผมบอกไว้เลยว่าพาราเดียมกับมิทิลต่างกันเยอะมาก ใช้คำว่าเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าบวกสิบห้ามันต่างกันแค่ไหน แต่จำไว้ก่อนนะครับ ห้าพันสองร้อยสามสิบ นะครับผม ห้าพันสองร้อยสามสิบ คูณสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ งบ gem ตอนนี้ซื้อของมาใช้นะครับ พี่ๆไปดูบวกสิบห้านะครับ บวกสิบห้า damage อยู่ที่ สี่หนึ่งเก้า นะครับ ถ้าพี่ๆไปดูที่พาราเดียม ก็จะได้เห็นได้ว่า damage มันห่างกันเยอะมาก เห็นไหม เกือบ หนึ่งร้อย ซึ่งตรงนี้มันเยอะนะครับ แต่ว่ามันแลกมาด้วยกับราคาที่แพงมากๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมมันแพงมากๆ พี่ๆดูได้เลยนะครับ ว่ามันไม่มีเลยสำหรับโอบหรือว่าคริสตัลคีแดมนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งชิ้นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามแสนนะครับ ผมจึงอยากให้พี่ลดขั้นลงมานะครับ ผมให้ไปใส่มิดทิลแทน และหินบวกตอนนี้ก็ราคาไม่แพง แล้วก็ตีบวกค่าหินบวกไปด้วยนะ ผมตีไปว่าสักบวกสิบสอง บวกสิบสองนะครับผม พี่ๆน่าจะหมดกันไม่เยอะ ในส่วนตัวนี้ ผมตีสักห้าร้อยก้อน น่าจะกำลังดีเนาะ ห้าร้อยก้อนก้อนละแปดสิบละกันนะครับผม อ่ะ สี่ ห้าร้อยคูณแปดสิบ อีก สี่หมื่น ครับผม รวมค่าตีบวกเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณ ห้าหมื่น ประมาณนี้ โดยประมาณนะครับ อันนี้คือรวมหินไปแล้ว ห้าร้อย ก้อนนี่คือจะเอาไปบวกชุดด้วยนะ ซื้อเตรียมชุดไปด้วย ชุดตัวนี้นะครับผม อ่า ในส่วนหัวผมแนะนำว่าเป็นหัว rate เท่านั้นนะครับสำหรับการเล่นฟอสกันนะ อาชีพที่ rate ตั้งต้นน้อยก็จะมีอาชีพฟอสทุกตัวจริงๆ rate มันจะเยอะ แต่ว่าฟอสกัน rate ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไปดูเจ้าตัวหมวกกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ซิกเมทัลฟอสกันเท่าไหร่นะครับผม หัวซิกก็ประมาณ ห้าร้อย ฟอส gem นะครับผม ซึ่งไม่ได้แพงมากแต่เพื่อนพี่ต้องนับรวมกับที่เจาะไปด้วยนะครับผม บวก ห้าร้อย อ่ะ ประมาณ ห้าร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็บวกที่เจาะรูไปด้วยนะ พี่อาจจะต้องเจาะรูเพิ่ม แต่ว่าผมว่าในคลิปวิดีโอนี้ยังไม่ต้องเจาะน่าจะดีกว่า เพราะว่างบมันจะเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ฟอส gem นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของราคาของเราแล้วนะ ต่อไปครับ Battle Suit Battle Suit ผมอยากให้พี่ๆใส่เป็น Palladium กันทั้งหมดนะครับผม ซึ่ง Palladium ตอนนี้ไม่ได้แพงมากอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ถ้าพี่ๆไม่ได้ใส่ของที่มันเวอร์เกินตัวไปเท่าไหร่ มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต่ถามว่านี้แพงไหมแพงนะ หนึ่งหมื่น นี่แพงพี่ๆสามารถรอมันลงกว่านี้ก็ได้ แต่ผมว่าใส่อันนี้จะดีที่สุดนะครับผม ก็ตีไปสัก หมื่นสองพัน บวก หมื่นสองพัน ครับ สำหรับชุดนะครับ Palladium หมื่นสองพัน ถ้าเป็นอาชีพอื่นจะถูกลงเยอะมาก ฟอสกันอาชีพนี้มันฮิต เพราะบอทใช้ด้วยนะครับ เป็น Palladium ฟอสกันนะครับ รองเท้านะฮะ ก็ยังบอกได้เลยว่าราคาก็ยังแรงอยู่ประมาณ แปดพัน ก็บวกอีก แปดพันแปดร้อย นะครับผม เป็น เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วนะครับ ยังไม่รวมกับถุงมือนะครับ ที่จะต้องทำถุงมือใส่เป็นซิกดีกว่าครับ ไม่ต้อง เพราะมันต้องเจาะสามรูอีกเนาะ มันอาจจะหมดเยอะ หรือถ้าพี่ๆไม่คิดจะเจาะสามรู ก็ไปเล่นมิทิว ยังไม่แนะนำเป็นพาราเดียมนะครับ สำหรับคนที่งบไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้นะ ปัจจุบันผมว่ามองว่าพี่ๆหาแอมป์ที่มันแอมป์เยอะๆไปเลย พวกแอมป์แปด แอมป์เก้าก็ได้ ถ้ามันมีนะ ผมว่า อ่ะ ถ้ามันเป็นแอมป์เจ็ดอ่ะมันถูกอยู่แล้วครับ แอมป์เจ็ดนี่ราคานี่คือแบบพันสองพันเลยนะ แต่ถ้าไม่มีงบจริงๆใช้แอมป์เจ็ดก็ได้ครับ บวกไปอีกพันห้าอ่ะพันห้า อันนี้ยังไม่รวมที่เจาะยังไม่รวมอ่าพวกใบนะครับผม ใบคีดงคีแดมอีกนะครับผมสำหรับการยัดที่มือถูกต้องไหม เราจะต้องเอาตัวนี้มาอีก อันนี้คือของครบแล้วนะ แต่ปัญหาคือเราจะต้องหาต้องตัวส่วนนี้มาด้วยใช่ไหมครับ เวพอน ส่วนอุปกรณ์ป้องกันผมอาจจะไม่ได้ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ อันนี้ใช้ประมาณสี่ใบถูกต้องไหมครับ อาจจะมีตีแตกบ้างนะครับ เพราะว่าเรทมันน้อยเนาะ บวกสี่ห้าห้าคูณสี่ เก้าหมื่นหนึ่งละ ใกล้จะเริ่มบานปลายแล้ว ตอนนี้โดยสรุปคร่าวๆนะครับ ที่พาไปทำกันเมื่อกี้ พี่ๆจะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผม เสื้อเสื้อพาราพาราซิกซิกนะครับผม แล้วก็จะมีใบคี damage มาด้วยนะครับ อ่ะ ไปต่อกับสิ่งถัดไปครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ Accessory นะครับ Bracelet of Sienna นั่นเองนะครับผม ผมอยากให้พี่ไปดูเจ้าตัว Sienna ตัวนี้ด้วยนะครับ พี่ๆเลื่อนหาตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ว่าอันไหนมันเออเข้าที่เข้าทาง อันอย่างนี้ก็ใช้ได้ ห้าร้อย นะครับ เอามาใช้ก่อนได้นะครับ ไม่ได้แย่ พี่ๆลองเลื่อนดูนะ หาซักคีแดมสักสิบ หรือแอมสักแปดก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับไอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับคีคีเจ็ดหกร้อยกว่าเองนะครับ สองวงก็ตีไปสัก อ่า ผมตีไปใช่ไหมครับ วงละ หนึ่งพัน บวก สองพัน สองวงนะครับผม ถัดไปครับ หูใส่เป็นแวมสองข้างเลย จะง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ บวกอีก สี่ร้อย อ่า หูแวมนะครับ หูแวมสองข้าง แหวนครับผม แหวนณตอนนี้นะครับผมก็จะมี Ring of Luck หนึ่งวงนะครับ บวกสอง Ring of Luck อยู่ที่ บวกอีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม Ring of Luck หนึ่งวง และพี่ก็ต้องไป Thailand ใช่ไหม Thailand คิลเลียน คิลเลียน หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ Thailand Thailand อีก สามร้อย บวกอีก หนึ่งพันสามร้อย และพี่ๆก็ต้องมีวงนี้อีกนะครับผม ก็คือ Critical Ring ถูกต้องไหม Critical Ring อีก หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือประดับพี่ก็จะเสร็จละ พี่ทำพวกประดับแหวนหูพวกนี้เสร็จแล้ว กำไลเสร็จแล้ว ต่อไปไปที่สร้อยคอครับผม สร้อยคอนะครับผม Amulet of Resist ผมแนะนำใส่บวกสามไปเลย นะครับ ตอนนี้บวกสามถูกมาก บวกสี่ก็ยังเกินตัวอยู่นะครับ บวกสามพี่จะได้เรทเพิ่มอีกสองด้วยนะครับ ก็บวกไปพันหนึ่ง อ่ะ ยังแค่แสนห้าพันอยู่เลย ซึ่งยังเหลืออีกสี่หมื่นห้าพัน ซึ่งเราไปทำอะไรได้เยอะนะ อีกสี่หมื่นห้าพัน ถัดไปครับ ผมอยากให้พี่ๆไปที่เน้นไปที่มอไซค์ก่อนนะครับผม อาร์ ดับเบิลยู สามารถนำมาขี่ได้แล้วนะครับ ในราคานี้นะ ก็ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน อ่ะ บวกอีก สามหมื่นเก้าพัน นี่ครับ พี่จะเหลืออีก หกพัน หกพัน ตัวนี้ผมแนะนำเอาไปใช้ในการตีบวกจะดีกว่า ก็คือตีบวกหินแดงนะครับผม หินแดงตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบนะครับผม อ่ะ สี่สิบ คูณสองร้อย พี่ได้อีก แปดพัน นะครับ ก็อาจจะบวกลบเกินไปเยอะเลย บวกอีก แปดพัน อ่ะ นี่คือเบ็ดเสร็จทำเสร็จเลยนะครับ พี่จะได้ของมาเยอะมาก หินขาว สี่ร้อย พี่อาจจะไปปรับลดตัวหินขาวตัวนี้ได้นะ หินแดง สองร้อยก้อน แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู สาม หนึ่งคัน เดิมๆนะ อันนี้เดิมๆ อันนี้ขัน อันนี้คัน อ่า คัน นะครับ คินเลียน ไฮแลนด์อ่าที่พี่จะได้ ลักบวกสอง คีบวกสอง เซียน่า สองวงนะครับผม แวม สอง อ่ะ พี่จะได้ของประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่น Force Gem ในการทำของนะ patch ปัจจุบัน ผมบอกว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เลขถ้าพี่ทำเสร็จนะ ผมมั่นใจเลย พี่เกินสามหมื่น สามแสนแน่นอน เลขเกินสามแสนแน่นอน แต่ว่าพี่จะได้ไปได้มากแค่ไหน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ที่เหลือมันจะอยู่ที่สมุดแล้วนะครับ สมุดตัว rune ด้วย อันนี้ยังไม่นับตัว rune เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้แค่ของเท่านั้น ในส่วน rune และก็สมุดนะครับผม ผมอาจจะแยกเป็นอีก part หนึ่ง อันนี้ part เป็นแนะนำของหมดเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเจ้าตัว rune และก็สมุดนั่นเองนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการทำของ Force Gunner นะ patch ปัจจุบัน ซึ่งงบในการทำอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น Force Gem นะครับผม อาจบวกลบนิดหน่อยอาจจะถูกกว่าที่ผมทำก็ได้ หรืออาจจะแพงกว่าที่ผมก็ทำก็ได้ อยู่ที่นะราคาตลาดตอนนั้นนะครับผม ส่วนตัววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปวิดีโอดีๆของเราจากเกม Cabal Infinite Combo นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าพี่ๆเห็นว่ามีประโยชน์สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมว่าเรามีกิจกรรมแจก Force Gem ตลอดนะครับ สามารถไปดูหน้าเพจได้ด้วย แล้วก็ร่วมสนุกด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ